สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนครับวันนี้พบเจอกับคุณครูทั้ง3คนเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับโทษของฝนกันนะครับเด็กๆติดตามกันเลยนะครับก่อนอื่นต้องไปออกกำลังกายประกอบเพลงกันก่อนนะครับเด็กๆไปกันเลยครับ
ลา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  ปองปองปองตะลุกตุกปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุกตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อย เมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันเลยยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝน ทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน
ณ โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีเป็นไงหนูกิ๊กเป็นไงวันนี้ เชิญนั่งเลยคุณ หนูกิ๊ก
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงถึงไม่ได้มาหาคุณหมอ
หนูไม่สบายค่ะ
เอาหนูไม่สบายไหนคุณหมอตรวจดูนิดนึง หมอตรวจดูเลยนะคุณหมอ คุณหมอตรวจก่อนนะ หนูกิ๊กเอ๊ะคุณหมอบอกอาการของหนูกิ๊กเป็นไงบ้าง
รู้สึกปวดหัว เจ็บคอ ไอ ตัวร้อน มีน้ำมูกด้วยค่ะ
ต้องไปทำอะไรมาแน่ๆเลยหนูกิ๊กลองเล่าให้ครูเอาลองเล่าให้หมอฟังซิหนูไปทำอะไรมาเอ่ย
เรื่องมีอยู่ว่าในวันที่ฝนตก
โอ๊ยฝนตกอีกแล้วฉันชอบจังเลย
เอาฝนตกอย่างนี้ทำไมเธอไม่ใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ไม่กางร่มอ่ะเดี๋ยวเธอจะไม่สบายนะกิ๊ก
ฝนตกออกจะเย็นชุ่มฉ่ำฉันชอบที่สุดเลยจะกางร่มทำไมฉันจะเล่นน้ำฝน
เดี๋ยวเธอก็ไม่สบายหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเพราะฉันร่างกายแข็งแรงฉันไม่เป็นอะไรหรอกใช่ไหมเด็ก
ใช่ ใช่ นั่นไงฉันว่าแล้วเธอไม่สบายเธอต้องไปหาหมอนะ
เอ๊ะหรือว่าฉันจะไม่สบายจริงๆฉันรู้สึกปวดหัวมากเลย
ไปเราไปหาหมอเถอะ
เรื่องราวก็เป็นเหมือนที่หนูเล่าเลยค่ะคุณหมอ
คุณหมอรู้สาเหตุแล้วหนูไม่สบายเพราะหนูไปเล่นน้ำฝนมานี่เอง โรคที่หนูเป็นนะเป็นโรคไข้หวัดธรรมดา เดี๋ยวหมอจะให้ยาไปทาน นะครับรักษาสุขภาพ ช่วงนี้งดออกกำลังกายนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ นะ หนูกิ๊กต่อไปอย่าไปเล่นน้ำฝนอีกนะเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณหมอ
ทานยาที่หมอสั่ง หมด ทานยาที่หมอสั่งแล้วก็จะหายไปเองนะครับไม่ต้องตกใจ
หนูไปโรงเรียนได้ไหมคะคุณหมอ
อ๋อไปไม่ได้ช่วงนี้ต้องงดก่อนนะครับให้ร่างกายแข็งแรง1 สัปดาห์ช่วงนี้เขาห้ามไปโรงเรียนกันนะครับเพราะโรคโควิดถ้าใครไม่สบายต้องหยุดพัก ผ่อนที่บ้านนะครับห้ามไปโรงเรียนครับ
ค่ะคุณหมอหนูจะไม่เล่นน้ำฝนอีกแล้วค่ะ
โอเค
งั้นหนูขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะคุณหมอ
ได้เลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับเด็กๆได้ดู โทษของฝนไปแล้วนะครับทำให้ร่างกายไม่สบายเด็กๆตากฝนนะครับนอกจากนั้น โทษของฝนยังมีอะไรอีกครับคุณครูไล
ถ้าเกิดเราไปเล่นตากฝนนะคะ จะทำให้น้ำกัดเท้านะคะทำให้เกิดตุ่มคันด้วยนะคะ
เด็กๆน้ำสกปรกไม่ควรไปเล่นนะครับจะทำให้ เท้าเป็นผื่นเป็นแผลนะครับมีพยาธิไชเท้านอกจากพยาธิไชเท้าแล้วโทษของฝนมีอะไรอีกบ้างคุณครูกิ๊ก
โทษของฝนนะคะก็จะถ้าฝนตกลงมามากๆนะคะก็จะทำให้น้ำท่วมได้นะคะ น้ำท่วมบ้านเรือนน้ำป่าไหลหลากนะคะก็จะเป็นอันตรายต่อทุกชีวิตบนโลกใบนี้เลยค่ะ
นะครับทำให้น้ำท่วมนะครับน้ำกัดเท้านะครับเด็กๆแล้วอีกอย่างหนึ่งคือทำให้การสัญจรไปมาโรงเรียนนี่ยากลำบากนะครับเนื่องจากฝนตกเราต้องมี สิ่งอำนวยความสะดวกหรือสิ่งป้องกัน ฝนก็คือเสื้อกันฝนแล้วก็ร่มนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับอัดคลิปวิดีโอเล่าอาการไม่สบาย มาให้คุณครูทั้ง3คนฟังนะครับเด็กๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆบ๊ายบายสวัสดีครับ